คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง การตัดสินใจอยู่ที่ความพอใจของท่าน หลายสิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
อ่านี่เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมานำเสนอนะครับของเลขปฏิทินจีนนะครับเลขปฏิทินจีนแม่นๆอีกฉบับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปรับชมนะครับของงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับก็ให้มาดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับนี่ครับสถิติย้อนหลังของงวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งเมษายนนะครับท่านผู้ชมเนาะเลขที่ออกก็เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้านะครับนี่ครับเลขปฏิทินก็มีหกมีสามมีเก้ามีหกนะครับเนาะ พี่ๆบางคนหลายท่านก็หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะก็แม่นอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะก็เอาง่ายๆเอาแม่นๆก็หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันก็เข้าตรงเก้าหกหกเก้าเอ้ยเก้าเก้าอยู่นะครับนะเก้าเก้าหกหกเก้าเก้านะครับ อ่ะลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับใช่หรือเปล่าครับ ส่วน มากหลายท่านนะครับหลายท่านก็คงโชคดีอยู่นะครับนะครับนี่ ถ้ากลับหัวกันนะครับถ้ากลับหัวก็เป็นเก้าเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะเก้าเก้านะครับ นี่หกเก้าเก้าเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะก็เข้าตรงเก้าเก้าอยู่นะครับเนาะ เออเอาก็หลายท่านก็ก็ว่าแม่นอยู่นะครับแอดก็เลยเอามาลงให้นะครับคลิปนี้นะครับก็ลองดูนะครับกับงวด ที่ผ่านมานะครับนี่ครับพิจารณากันก่อนนะครับ และสำหรับงวดนี้นะครับ สิบหกเมษายนนะครับสิบหกเมษายนวันสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมนะ หกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกนี่ครับมาแล้วนะครับกับเลขปฏิทินจีนแม่นๆนะครับนี่เห็นเป็นตัวไหนกันบ้างครับ สี่หกสามสี่นะครับท่านผู้ชมอาจจะมาเบิ้ลอีกหรือเปล่าอ๋องวดนี้เนาะ นะครับเบิ้ลหรือเปล่านี่วันอาทิตย์นะครับส่วนมากวันอาทิตย์ก็ ไม่แน่นะครับเบิ้ลนะครับสี่หรือเปล่าเอาลองดูนะครับท่านผู้ชมกับงวดวันที่ สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขปฏิทินจีนนะครับ สี่ หกสามสี่หรือว่าสี่เก้า สามสี่นะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันทุกคลิปแอดก็จะว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะครับสี่หกสามสี่ สี่ เก้าสามสี่อ่ะลองดูนะครับชัดๆอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปเป็นแนวทางลองไปพิจารณากันนะครับเป็นข้อมูลกัน เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเด้อไปเป็นข้อมูลเสี่ยงโชคกันนะครับ อ่ะ นี่ครับพี่น้องครับมาเลยเด้อครับเด้อเอาแอดจัดมาให้อีกแนวทางหนึ่งนะครับเนาะ อีกแนวทางหนึ่งนะครับเด้อที่อยากจะมาฝากท่านผู้ชมนะครับอีกแนวทางหนึ่งอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับเนาะกับเลขปฏิทินจีนนะครับท่านผู้ชมนะเอา ท่านผู้ชมลองเบิ่งนะครับ พี เอฟ ซี ลองเอาไปพิจารณากันได้นะครับเด้อเอาสำหรับนี่ งวดที่ผ่านมานะครับนี่งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหกสามเก้าหกนะครับหรือว่า หรือว่าเก้าสามหกเก้า เก้าหกหกเก้านี่แหละครับเนาะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันอยู่เนี่ยครับเนาะหลายคนก็ว่าเขาอยู่ครับเก้าเก้าอยู่ครับเขาตรงเก้าเก้าอยู่เนี่ยนะครับเนาะเอาสำหรับวันนี้สิบหกเมษายนนะครับนี่ สิบหกเมษายนสี่หกสามสี่หรือว่าสี่เก้าสามสี่นะครับหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะกับผ้าวาจังซั่นเนาะหกกับเก้าส่วนมากมันก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะลองเบิ่งนะครับกับเลขปฏิทินจีนงวดนี้นะครับเด้อ ปฏิทินจีนแม่นๆนะครับงวดสิบหกเมษายนถัดมักนะครับแคปหน้าจอลองเอาไปพิจารณาลองเอาไปเป็นข้อมูลกันไว้ซะก่อนนะครับเนาะ เบิ่งนะครับเด้องวดนี้จะเฮงจะปังกันอีกบ่ นะครับจะเฮงจะปังกันอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเนาะลองแคปหน้าจอลองเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางกันได้นะครับ กับเลขปฏิทินจีนอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกนะครับแอดเอามานำเสนอให้อีกเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเพื่อเป็นข้อมูลกันนะครับ เอาโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ เอาพี่น้องครับไว้ทำนี้ด้วยครับเด้อคลิปนี้นะครับก็ให้พี่น้องลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับนี่ มักก็ได้เนาะครับเนาะถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับแอดก็มานำเสนอให้เป็น ข้อมูลนะครับเนาะเป็นทางเลือกอีกทางนึงนะครับให้เป็นข้อมูลกันเท่านั้นนะครับเนาะก็ให้พิจารณาใส่วิจารณญาณเอานะครับเด้อพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่รัก ของเฮาทุกท่านนะครับเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้แอดมาโดยตลอดนะครับ ก็ ให้แห้งปังๆมันๆอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งบ๊ายบายครับสวัสดีครับ